สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะ คุณจะทำยังไงนะคะให้หอยนะคะไม่หยาบนะคะ แล้วก็กรุบกรอบนะคะ วันนี้เราจะมีวิธีมาบอกนะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นสูตรที่เคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ คือเราสามารถแบ่งปันได้ สูตรนี้นะคะใช้นะใช้ได้สำหรับคนที่อยากทำกินนะ แล้วก็คนที่อยากทำไปขายนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้ อันนี้อาจจะเป็นนะคะ อันนี้เป็นหอยที่เราทำเองแหละ แต่ว่าถ้าคุณทำขายนะ อันนี้ก็คือสมมติว่า วันนี้วันนี้มีถุงมือถุงมือแบบเฉพาะกิจนะคะ พอดีถุงมือหมดหมด อันนี้ถือว่าอาจจะเป็นหอยที่เราซื้อมานะคะ ทุกคน คุณก็นำมาล้างนะ ล้างให้สะอาด ล้างปุ๊บแล้วนะคะ นี่เราใช้ตัวนี้นะคะเบกกิ้งโซดานะคะ ที่ใช้สำหรับเจือปนอาหารนะทุกคน นี่นะคะเบกกิ้งโซดานะ อันนี้เราซื้อในโลตัสนะคะ นะ ถ้าหอยประมาณนี้ เราใช้สักนี่นะคะครึ่งช้อนนะ ช้อนนะทุกคนนี่ โรยไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ เติมน้ำลงไปสักหน่อยนะคะ นี่นะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เราจะ ขยำขยำนะคะให้เขา เราก็จะหมักไว้นะคะทุกคน หมักไว้แบบนี้ ประมาณสิบนาทีนะคะ ห้าถึงสิบนาทีนะคะ นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือใช้ล้างทำความสะอาดหอยได้ด้วยนะคะ ดูนะคะ ขนาดหอยที่เราทำแล้วอ่ะ เรายัง เราล้างแบบ ล้างแบบหลายน้ำมากนะคะ แล้ว เอ่อ ถ้าหอยที่เขา ที่เขาทำมาขายนะ มันก็จะไม่ค่อย สะอาดนะคะ เราสามารถหมักไว้ดูนะทุกคนดูน้ำนะ เริ่มจะดำดำแล้ว เนี่ยนะคะ หมักไว้นะคะ สิบนาทีนะทุกคน สวยนะ หอยสวย ถ้าใครที่เคยทานหรือว่าทานหอยเชอรี่เป็นประจำจะรู้เลยว่าถ้าหอยเชอรี่โดนไฟแล้วเนี่ยเขาจะหยาบมากนะคะทุกคน แต่ถ้าคุณใช้สูตรนี้เนี่ยรับรองเลย คุณอย่าเพิ่งเชื่อนะ คุณต้องไปลองทำก่อนนะคะ ลองทำแล้วผลเป็นยังไงมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่นะคะนี่เราแช่ไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ ค่ะนี่นะคะทุกคนหลังจากสิบนาทีนะคะ เราก็จะมาคั้นอีกนะคะ นี่นะคะ คั้นให้ให้ ให้เมือกหรือไอตัวดำๆเนี่ยคราบดำๆของเขาออกไปให้หมดนะคะ นี่ค่ะ คั้นสักพักนะ ดูนะ ดูนะคะ ทุกคน โอ้โหกำลัง ใสแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูน้ำดิ ดูน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่เราออกคั้นโอเคแล้วนะคะ เราก็จะไปล้างนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปล้างนะคะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม เขาจะสวยใสมากๆเลยนะคะ แล้วนะ แล้วเขาจะอร่อยมากๆเลยนะทุกคน คือถ้าใครจะเอาไปย่างนะคะ ก็สามารถ นำไปเสียบไม้แล้วก็ย่างได้เลย ถ้าใครจะใส่ส้มตำ หรือว่าจะเอาไปก้อยไปอะไรนะคะ ตามแล้วแต่นะ คุณก็ไปลวกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ ตั้งน้ำ แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปให้น้ำเดือด แล้วก็คุณก็เอาหอยนี้ลงไปนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทานร้อนๆนะคะ จะได้สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ถ้าผลเป็นยังไง ก็อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปให้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ กับคนที่อยากมีรายได้หรือว่าอยากคน กับคนที่อยากกินหอยเชอรี่อร่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ